สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆ วันนี้มาในเมนูปลาหมึกแดดเดียวค่ะ พร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู๊ดรสแซ่บๆเลยค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับวิธีการทำที่ง่ายๆเลย บางคนก็จะรับประทานกับซอสพริกนะคะ แต่วันนี้เราต้องการความแซ่บค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบวันนี้เราจะใช้เป็นปลาหมึกนะคะปลาหมึกเราซื้อมาอยู่ที่หนึ่งกิโลกรัมค่ะ เดี๋ยวเรามาล้างปลาหมึกกันก่อน ล้างปลาหมึกนะคะ เราก็จะเอาตรงที่เป็นแกนแข็งๆนะคะ เอาออกมา และในส่วนของปากปลาหมึกค่ะ เราก็เอาปากปลาหมึกออกด้วยค่ะ ตรงนี้ก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเห็นไหมคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะเพื่อนๆ เราจะเอาปากปลาหมึกออกเลย คือจะเป็นลูกกลมๆนะคะ เราก็ดึงออกทิ้งเลยค่ะเมื่อเราทำปลาหมึกแล้วก็ล้างปลาหมึกเสร็จเรียบร้อย มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะทำน้ำไว้แช่ปลาหมึกก่อนที่จะนำปลาหมึกไปตากแดดนะคะ ตรงนี้ก็จะใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ จากนั้นก็ใส่เกลือลงไป แล้วก็ใส่เป็นน้ำสะอาดหรือว่าน้ำต้มก็ได้นะคะ เพื่ออ่าน้ำตาลเนี่ยจะได้ละลายได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะก็ใช้มือเลยนะคะ คลุกเคล้าไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าน้ำตาลจะละลายแล้วก็เกลือด้วยค่ะ ตรงนี้ค่ะ ปลาหมึกที่เราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็ใส่น้ำตาลกับเกลือลงไปนะคะ ลงไปแช่ เราจะใช้เวลาแช่ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ ขั้นตอนตรงนี้ถ้าเพื่อนๆชอบเป็นผงปรุงนะคะ หรือว่าผงชูรสนะคะ ก็สามารถใส่ไปก่อนที่จะแช่ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะเพื่อความนัวนะคะ ใครที่ชอบความนัวๆก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะ เมื่อแช่ครบเสร็จแล้วนะคะ สิบห้า นาทีเราก็จะนำปลาหมึกมาเรียงที่กระด้งพร้อมที่จะนำไปตากหนึ่งแดดค่ะ วันนี้ก็แดดจัดๆเลยนะคะ รับรองว่าปลาหมึกแดดเดียวของเราประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำไปตากแดดค่ะนี่ก็คืออาปลาหมึกที่ตากแล้วหนึ่งแดดหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะนำปลาหมึกมาบั้งค่ะ เวลาทอดนะคะจะได้สวยงามค่ะ เมื่อเราบั้งเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาเริ่มทอดปลาหมึกกันเลยค่ะ เริ่มจากการตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเยอะประมาณ ใช้เป็นไฟกลางค่ะ เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนเราใส่ปลาหมึกลงไปทอด ปลาหมึกก็เป็นอะไรที่สุกง่ายอยู่แล้ว เพราะขั้นตอนในการทอดนะคะ อย่าทอดนาน ถ้าทอดนานปลาหมึกจะหดได้ค่ะ ก็จะเหลือแค่นิดเดียวเท่านั้น ก็จะไม่น่ารับประทานนะคะ เพราะว่าเหลือตัวนิดเดียวเองค่ะ เพราะฉะนั้นก็ทอดแค่แป๊บเดียว แล้วอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ ก็คือในการบั้งปลาหมึกเพื่อนๆจะบั้งก็ได้หรือว่าไม่บั้งก็ได้ แต่แอดมินแนะนำว่าให้บั้งนะคะ เพราะว่าจะดูสวยและจะดูน่ารับประทานค่ะ เมื่อทอดกระทะนี้เสร็จแล้วก็ทอดต่อในล็อตต่อไปค่ะ ทอดปลาหมึกไปเรื่อยๆนะคะ จนจบเสร็จเรียบร้อย เก็บมาพักไว้เพื่อให้สะเด็ดน้ำมัน เดี๋ยวเรามาเริ่มทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันค่ะ ก็จะมีเป็นกระเทียม มีเป็นพริกขี้หนูค่ะ จากนั้นเราก็ตำเลยค่ะ ก็จะตำให้ทั้งสองอย่างนี้ละเอียดนะคะ วันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดของเราจะไม่ใส่รากผักชีค่ะ นะคะ ตำมาจนกว่าทั้งสองอย่างละเอียดแล้ว เดี๋ยวเราจะปรุงรสชาติที่ครกเลยค่ะ ก็จะใส่เป็นน้ำตาลทรายแดงลงไป แล้วก็ตามด้วยเกลือค่ะ วันนี้ความเค็มเราใช้เป็นเกลือนะคะ และต่อไปก็น้ำมะนาว ส่วนใครที่ชอบความนัวของผงชูรสนะคะ ก็สามารถใส่ได้เลยค่ะ ในขั้นตอนนี้ ใส่น้ำต้มสุกนะคะ ที่เย็นแล้วนะคะ ลงไปสักหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ถ้าต้องการน้ำเยอะๆนะคะ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆก็ต้องปรุงไปและชิมไปค่ะ เอาความแซ่บๆที่ตัวเองชอบเลย นี่ค่ะเราก็จะเสิร์ฟใส่จานแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะเคียงด้วยกะหล่ำปีค่ะ และขั้นตอนนี้เดี๋ยวเรามาตักน้ำจิ้มซีฟู้ดลงในถ้วยกันค่ะ แต่จริงๆนะคะ บางคนก็จะรับประทานกับซอสพริก แต่ว่าซอสพริกมันง่ายไปค่ะ วันนี้เราต้องการความจี๊ดจ๊าดของน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ก็เลยจัดเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดมาฝากเพื่อนๆค่ะ แล้วนี่ล่ะค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับเมนูปลาหมึกแดดเดียวค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ กับคลิปนี้แล้วก็เมนูนี้ที่ช่องอร่อยแบบบ้านๆนำมาให้เพื่อนได้รับชมก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหาร วันนี้แอดมินไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ